เส้นทางสอบเข้า PBIC ธรรมศาสตร์อยากสอบติดต้องทำยังไงไปดูกัน เราจะมาเปิดพอร์ตของเราจะสามารถสู้ๆเพื่อนๆสายศิลป์จีนได้ไหม หากิตติบัตรเกี่ยวกับภาษาจีน ที ยู เกรดแปดร้อยยี่สิบ คะแนน เอช เค สี่ ในเรื่องของสัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ เราชื่ออิงนะคะ ตอนนี้สอบติด PBIC ธรรมศาสตร์เอกจีนค่ะ ต้องเท้าความก่อนเลยนะคะ ว่าตอนแรกเราสนใจไปด้านของบริหาร แล้วก็วิศวะอินเตอร์ แต่ว่าคือพอเราได้มีโอกาสไปอ่านหลักสูตรของ PBIC เนี่ยเราก็รู้สึกสนใจขึ้นมา เพราะว่าเขาพาไปแลกเปลี่ยนที่มหาลัย top five ของจีนค่ะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะกังวลเราจะสามารถสู้ๆเพื่อนๆสายศิลป์จีนได้ไหม ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเลยนะคะทุกคน ก็คือสามารถใส่พวกพอร์ตที่แบบเกี่ยวกับไปแข่งโครงงาน หรือว่าไปแข่ง hackathon เกี่ยวกับคณิตอะใส่เข้าไปได้เลย แต่ว่าเราอะก็ต้องพยายามลงคอร์สหรือว่าหากิตติบัตรเกี่ยวกับภาษาจีนลงไปด้วยนะคะทุกคน แล้วก็พยายามเขียนให้ portfolio ของเราเนี่ย relate กับคณะที่สุด ก็เราจะมาเปิดพอร์ตของเราให้ทุกคนดูนะคะ หน้าแรกก็คือใส่หน้าเราแล้วก็ใส่ชื่อจีนของเรา ใส่ชื่อคณะสาขาที่จะเข้าแล้วก็ชื่อตัวเองรวมถึงโรงเรียนค่ะ หน้าแรกนะคะเป็นโปรไฟล์ของเรา แล้วก็พยายามใส่ข้อมูลของเราลงไปคร่าวๆ แล้วก็ใส่คะแนนภาษาอังกฤษที่เราสอบเราได้ผลคะแนนเยอะที่สุดลงไป ใส่ skill ว่าเรามี skill อะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ แล้วก็การศึกษา หน้าต่อไปนะคะก็คือเป็น เอส โอ พี ของเราเอ่ออันนี้เราคิดว่าแบบควรพยายามใช้เวลาในการเตรียมตัวนิดนึง เพราะว่ามันแบบเขียนเราต้องพยายามเขียนให้มันแบบ relate กับคณะมากที่สุดอ่าส่วนตัวเรานะคะ แล้วก็เขียนไปว่าทำไมเราถึงสนใจคณะนี้ หน้าต่อไปนะคะ ด้วยความที่แบบเราอ่ะไม่ค่อยมีเวลาในการเตรียมตัวแบบรู้ตัวค่อนข้างช้าพอร์ตก็เลยเอียงไปทางวิคณิตเยอะ เราก็เลยเหลือเวลาประมาณสองเดือน เราก็อยากให้พอร์ตของเราเนี่ยมีภาษาจีนด้วย เราก็เลยพยายามแบบไปหาคอร์สที่เกี่ยวกับภาษาจีนให้ได้มากที่สุด ซึ่งเราก็หาได้ประมาณนี้ เราก็เขียนอธิบายไว้ด้านล่าง ค่ะ นอกเหนือจากการเตรียม portfolio นะคะ ก็คือต้องเตรียมคะแนนสอบด้วยค่ะ ยื่นเป็นคะแนนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ ส่วนตัวเรายื่นเป็น ที ยู เกรดแปดร้อยยี่สิบ คะแนน แต่ว่าทางคณะไม่ได้จำกัดแค่ ที ยู เกรดนะคะทุกคน สามารถยื่นเป็น TOEFL หรือว่า ไอ เอล แบบนี้ด้วยก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่ไม่มี เอช เค สี่ ก็สามารถยื่นได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ทางคณะจะจัดสอบให้โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่มี เอช เค สี่ นะคะ ในเรื่องของสัมภาษณ์นะคะคณะ PBIC เนี่ยสัมเป็นจีน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภาษาอังกฤษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นจำได้ว่าแบบกดดันมาก เตรียมตัวไปประมาณ สองสาม วันได้ เพราะว่าด้วยความที่สัมเป็นภาษาจีน ถ้าทุกคนเตรียมตัวไปดีอะแล้วก็พยายามไกด์คำถามให้ตรงกับของจริงที่สุดอะตรงเนี้ยพอไปอยู่ของจริงอะจะไม่กดดันเลย ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถ search ใน YouTube คำถามกับพี่ๆศิษย์เก่าหรือว่าในอินเทอร์เน็ตเขามีลงเป็นพันคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยลงไว้อยู่เจอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เจอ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 แน่ นอกจากนี้เราก็อ่านไกด์ของพี่แนท TUTORRUS นะคะ อันนี้ช่วยได้มากๆทุกคนต้องลงสมัครแล้ว พี่เขาไม่ได้ขายมานะคะ คือนอกเหนือจาก PBIC เนี่ย ตอนแรกอะเรามีความสนใจที่จะยื่น BC ด้วยทำให้เรามีโอกาสได้มาร่วมติวกับพี่แนทเพิ่มเติม เราได้เรียนเป็นออนไลน์นะคะ เพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัด ในตอนแรกอะก็คิดว่าแบบคิดไว้แล้วว่าเราอะต้องมีหลุดโฟกัสอะไรอย่างงี้บ้างแน่เลย เพราะว่ามันแบบเป็นเรียนออนไลน์อะทุกคน แต่พอมาเรียนจริงแล้วอะคือไม่ใช่เลยพี่แนทอะหาอะไรมากระตุ้นเราให้เราอยากเรียนตลอด คือถ้าหลุดไปอะคือตอบพี่แนทไม่ได้เพราะพี่แนทอะชอบถามระหว่างคาบ
หนูขอคำถามเดียว ถามมา
แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ตอนแรกอะเราคิดว่า essay เราอะก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มาก แต่พอมาเรียนกับพี่แนทก็คือเรารู้เลยว่าแบบตัวเองต้องปรับปรุงอีกหลายอย่าง คือเราได้แบบสามเต็มสิบสี่เต็มสิบมาแล้วนะทุกคน แต่เรารู้สึก happy นะ เพราะว่าแบบไม่กดดันเลย เรารู้สึกแบบอยาก improve ไปกับเพื่อนๆในคลาสไปพร้อมๆกัน เพื่อนๆในคลาสนิสัยดีมากทุกคนเลย นอกเหนือจากจะได้ความรู้เยอะแยะเนี่ย ก็คือแบบได้เพื่อนดีๆกลับมาเต็มแน่นอนค่ะทุกคน ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจที่จะเข้า PBIC หรือว่าคณะอื่นๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงดี จะเริ่มยังไงดี พี่ก็ขอแนะนำ TUTORRUS ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะ แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไว้เจอกันที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสอบติดคณะที่ทุกคนหวังไว้นะคะ